อัน อันนี้แก้วเหรอ เป็นที่วางแก้วที่น่ารักมากๆทุกคนไม่ใช่แค่ที่วางแก้วธรรมดาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวติจะ อัน อันนี้แก้วเหรอ เหมือนเหมือนที่ใส่อัฐิปูยามากเลย เอาช่างมันก่อน คืออันนี้นะครับทุกคนเป็นที่วางแก้วแล้ววางโทรศัพท์ได้ คืออันนี้ติเอามาให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ น้องจะมีสีชมพูแล้วก็จะมีสีฟ้านะครับ อันนี้นะครับเป็นรูปน้องสติชทุกคนเป็นที่รองแก้วที่วางโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญวางได้จริงนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าอุ้ยมันดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งอันนี้ซื้อเป็นของฝากของขวัญได้เลยนะครับ เดี๋ยวติจะปักตะกร้าไว้ให้ทุกคน นี่ให้ดูทั้งสีชมพูแล้วก็สีฟ้าเลยนะครับ อย่างตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นที่รองแก้วเฉยๆนะครับ ทุกคนดูนะวางน้อง น่ารักมากเห็นปะอ่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็วางแบบว่าทับแก้ววางอะไรเงี้ยครับทุกคน แล้วนี่อันนี้วางโทรศัพท์ได้ยังไงอ่ะอันนี้ปกติเนี่ยถ้าวางก็เหมือนเป็นที่รองแก้วปกติใช่ไหมครับนี่น้องก็จะแบบว่าอ่าลืมตาอ้าปากน่ารักแบบนี้เลยนะครับนี่ทีนี้เราจะวางโทรศัพท์ เราสามารถเปิดตรงนี้ครับพี่รักนี่ปึ้งปึ้งแล้วก็สามารถวางโทรศัพท์ได้จริง ๆ นะครับ นี่น่ารักมากแล้วน้องก็จะวางอย่างเงี้ยแล้วก็ดูโทรศัพท์ได้ดูอะไรได้ คือน่ารักเป็นตัวต้องตั้งโชว์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับรองแก้วรองน้ำให้ไม่เปิดพื้นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับใครอยากได้กดตะกร้าตรงนี้ติดจะปักพิกัดไว้ให้นะครับ